Take the guilt out of your listening pleasures by indulging in your new love with Premium. Download and listen to Apple Music.
สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการ รอเวลาขึ้นเครื่องบินกลับสิงคโปร์นะครับ ที่สนามบินดูไบเทอร์มินอลวันนะครับ ผมก็มานั่ง สั่งอาหารกินร้านอินเดียนะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารดังของอินเดีย เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับ แล้วก็จะให้ดูว่าของจริงจะ เหมือนตามปกหรือไม่นะครับ สำหรับเมนูที่ผมสั่งนะครับ ก็เมนูนี้เลยนะครับ น่าจะออกเสียงว่า tandoori chicken How do you call this one? Tandoori chicken.
Yeah.
Tandoori อะ
Tandoori chicken. Yes.
Okay, thank you.
My favorite.
Okay. ก็ รอ 5-10 นาทีนะครับ เขาบอกว่า รอใช้เวลาทำ 5-10 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเหมือนตามปกไหมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูเครื่องบินเพลินๆนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ก็เป็น เครื่องบินของสายการบินซาอุดิอาระเบียนะครับ ส่วนที่เห็นไกลๆก็จะเป็นอาหรับอิมิเรตส์แล้วก็ ลำนี้ไม่แน่ใจนะครับ ฟลายดูไบนะครับ น่าจะเป็นสายการบิน ของ ดูไบอีก สายการบินหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Fly Dubai นะครับ ส่วนที่เห็นไกลๆนะครับ ก็เป็นสายการบินแห่งชาติอาหรับอิมิเรตส์นะครับ ก็มาแล้วนะครับ เมนูที่สั่งนะครับ Chicken Tandoori Tandoori Chicken นะครับ เมนูนี้ก็ราคา 44 ดิฮัมนะครับ 44 ดิฮัม ดิฮัมหนึ่งก็ คิดหยาบๆก็ 10 บาทนะครับ เพราะนั้น 44 ก็ 440 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าดูจากรูปที่เขาเอามาส่งนะครับ ถามว่าตรงปกไหม ก็คือถ้าดูเนื้อไก่ดูอะไรก็น่าจะตรงปก แต่ว่าถาดที่ใส่มานะครับ ที่โชว์อยู่ก็คือเป็นพั่วนะครับ แต่ของจริงที่เอามาส่งก็เป็นถาด กระดาษทั่วๆไปนะครับ ก็จะ ผิดจากปกไปเล็กน้อยนะครับ ถามว่ารสชาติเป็นไงนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็เป็น ไก่คลุกเครื่องเทศนะครับ สีแดงๆแล้วก็ย่าง ออกเค็มๆนิดๆนะครับ ส่วนรสชาติอื่นไม่มีอะไรเลย ความหอมเครื่องเทศหรืออะไรไม่มีเลยนะฮะ ก็คือ เหมือนใส่เครื่องเทศเยอะนะครับ แต่ว่าความหอมความอะไรไม่มีเลย เดี๋ยวจะลองกินกับน้ำจิ้มนะครับ ว่าถ้า กินกับน้ำจิ้มแล้วมันจะเข้ากันไหม ก็ต้องบอกว่าน้ำจิ้มก็ไม่ช่วยนะครับ เพราะว่า น้ำจิ้มก็จะมีแต่สีสัน นะครับ แต่รสชาติก็คือ จืดๆนะครับ ถ้าบอกว่าถ้ากินแบบไทยๆแล้วมากินแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าจืดนะครับ ถ้าขอคนไทยนะครับ จืด เดี๋ยวจะลองใส่มะนาวนะครับ เราจะดูว่า มะนาวจะช่วยไหม ก็สรุปว่า มะนาวมาช่วยตัดเค็มได้เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มรสชาติอะไรเลย เพราะฉะนั้น ก็คือถ้าใครไม่เคยก็ลองได้นะครับ แต่ว่าถ้า จะแนะนำให้กินนะครับ ผมบอกว่า ไม่ค่อยจะมีรสชาตินะครับ กินไก่ทอดหาดใหญ่ กินไก่ย่างวิเชียรบ้านเราอร่อยกว่าเยอะนะครับ น้ำจิ้มถูกปากถูกคอกว่าเยอะ อันนี้เน้นจืดๆไม่มีอะไรเลยนะครับ เน้นสีสันดู น่าดึงดูดนะครับ น่าดึงดูด แต่รสชาติและกลิ่นเครื่องเทศไม่มีอะไรเลยฮะ จะหอมก็ไม่หอมจะมีกลิ่นอะไรก็ไม่กลิ่นมีแต่แดงๆแล้วก็จืดๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่สิงคโปร์นะครับผมก็เคยลองสั่งกินบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบสุดท้ายก็คือ ถ้าเป็นเมนูนี้นะครับ จะกินที่สิงคโปร์หรือกินที่ดูไบก็รสชาติประมาณเดียวกันนะฮะจืดๆไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรน่าดึงดูด โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมเองดูเหมือนไม่ค่อยชอบรสชาติ ของอาหารอินเดียนะครับ ดูเหมือนไม่ถูกปากนะครับซึ่งถ้าท่านใดที่ถูกปากก็อาจจะบอกว่าอร่อยนะครับ แล้วก็อาจจะขัดแย้งนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้นะครับโอเคครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ